โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว เป็นโครงการที่บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน ได้มอบน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวต่อเนื่องทุกๆปี และในปีนี้ก็ได้ก้าวสู่ปีที่ 13 แล้ว ซึ่งเราก็จะเดินทางมอบความอบอุ่นแก่พี่น้องผู้ประสบภัยหนาว เพื่อให้ผ้าห่มของไทยเบฟถึงมือพี่น้องผู้ประสบภัยหนาว ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคน เมื่อได้รับไออุ่นจากผ้าห่มของไทยเบฟ
ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่ไทยเบฟมีโอกาส ได้มอบผ้าห่มช่วยความหนาวของต่างจังหวัด ปีนี้เป็นปีที่ 13 และรู้สึกภูมิใจมากที่ ชาวไทยเบฟของเรามีความพร้อมใจ แล้วก็ดีใจอันหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่มีแล้วก็คงไม่สำเร็จก็คือได้รับความร่วมมือจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยข้าราชการในพื้นที่ และสื่อมวลชนทุกภาคส่วนได้ช่วยกันในการสนับสนุนในการให้ความร่วมมือทำให้โครงการมอบผ้าห่มนี้ได้สำเร็จ ลุล่วงด้วยดี ผมขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้ด้วยครับ